The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน 10 อันดับยูกิกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยที่ 10 อันดับในคลิปนี้เนี่ยเป็น 10 อันดับต้นปีเลยนะครับ ต้นปีคลิปแรกเลยของปีนี้นะครับ ของเดือนนี้ด้วย กับ 10 อันดับการ์ด monster effect ชนะเกมโดยที่ไม่ต้อง life เป็นศูนย์ซึ่งกฎในยูกิเนี่ยแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะชนะอีกฝ่ายเนี่ยต้อง take damage ต้องให้ life point อีกฝ่ายเป็นศูนย์แต่ว่ามันจะมีอยู่การ์ดบางใบนะครับ เป็น monster นะ ผมจะพูดถึง monster นะครับคลิปนี้ เป็น monster บางตัวหรือว่าบางใบเนี่ยที่ชนะอีกฝ่ายโดยที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ต้อง life เป็นศูนย์เลย วันนี้ผมจะมาจัดอันดับทั้ง 10 ตัวเลย ในความคิดเห็นของผมนะครับว่า 10 ตัวนี้มีตัวไหนที่ดีที่สุดที่ผมชอบใช้และผมชอบมาก ก็จะเรียงตั้งแต่อันดับที่ 10 จนถึงอันดับที่ 1 แต่ว่าทั้ง 10 ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันก็คือทำให้เราชนะเกมโดยที่ไม่ต้อง life เป็นศูนย์
Okay.
แต่ว่าคลิปนี้จะไม่มี Exodia True Exodia นะไม่เอานะ ไอตัวนั้นมันกวนตีนนะครับมันเอฟเฟกต์มันไม่ได้นะครับมันใช้ไม่ได้ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะทั้ง 10 ตัวเนี้ยจะมีตัวอะไรบ้างเอฟเฟกต์เป็นยังไงบ้างไปดูกันฮะ อันดับที่ 10 Musical Sumo Dice Game นี่เลยนะครับ อยู่ในสายของดวง เป็นการ์ดดวงสาย Exceed กันบ้างนะครับ ตัวที่เรารู้จักกันในสายดวงหรือว่าสายทอยลูกเต๋าหรือว่า Dice เนี่ย ก็คือ Dice Jar ตัวที่ทอยลูกเต๋า 6,000 นั่นแหละนะครับ ที่ทำให้ผมดูแย่มากๆในคลิป <laughs> ดวงนะครับโอ้ผมนี่คือ อยากจะปิดอีกฝ่ายไง จะปิดแบบเชิงหนาไง คือทอย 6,000 ไง โดนตัวเองแตก <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับ ที่ต้องทอยลูกเต๋าเหมือนกันนะ เป็น Exceed 6 ดาวนะครับ เกิดจากการใช้ monster 6 ดาว 2 ตัวในการ Exceed monster 6 ดาว 2 ตัวเนี่ย มันยากไหมที่จะอัญเชิญเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ มันก็ง่ายอยู่ ถ้าเกิดว่าใช้พวก deck ที่ special ตัว 6 ดาว หรือว่า special 6 ดาวปุ๊บ เอาตัวนี้ 6 ดาวลงมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคอยู่ เอฟเฟกของ Musical Sumo Dice Game เนี่ย ช่วงเริ่ม Battle Phase ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้าตัวมันอยู่ในโซน monster หลักนะ อยู่ในโซน monster แถวหลังอะ่ะ ไม่ใช่แถวหน้าที่มี 2 ช่องข้างหน้านะ ไม่ใช่นะ ทอยเต๋า 6 หน้านะ แล้วก็ย้ายตัวมันเนี่ยไปโซน monster ตั้งแต่ 1 ถึง 6 ตามหน้าลูกเต๋าเลย ตามเข็มนาฬิกา ถ้าโซนนั้นเนี่ยมี monster อยู่ เอามาเป็นวัตถุดิบของตัวมัน แล้วก็ถ้าเป็น monster Xyz เนี่ยก็คือเอา monster ตัวนั้น แล้วก็ส่วนประกอบเนี่ย เอามายัดไส้ตัวมันด้วย แล้วถ้าเอฟเฟกเนี้ยสามารถเอาการ์ดที่มันตกลงไปเนี่ยยัดเข้าไส้ได้ แล้วถ้ามันเกิน 6 เมื่อไหร่ จะชนะการ duel นี้ทันทีนะครับ นี่คือเอฟเฟกของ Musical Sumo Dice Game แต่ว่า มันจะมีข้อแม้อยู่ คือถ้าตัวมันย้ายไม่ได้ก็คือโดนใบโดนบล็อก หรือว่าเดินไปแล้วไม่มี monster เป็นวัตถุดิบเนี่ยไม่ได้ ต้องส่งตัวมันลงสุสาน นี่คือข้อแม้หรือว่าข้อควรระวังที่จะเล่นตัวนี้นะครับ คือถ้าเดินไปปุ๊บเนี่ยคือต้องการันตีได้เลยว่าต้องดูด monster เข้ามาในโซนให้ได้ ซึ่ง artwork ของมันเนี่ยจะเป็นซูโม่3ตัวคือน่ารักไหม <laughs> คือเป็นซูโม่ที่น่ารักมากนะครับ ตัวมันมีป้องกันสูงถึง 3,000 เลย ถือว่าเยอะมากๆนะครับใน monster 6 ดาวนะ แต่ป้องกันที่หนาของมันเนี่ยอาจจะตายเพราะเอฟเฟกตัวเองก็ได้ ถ้าเราอยากจะเล่น Musical Sumo Dice เนี่ยต้องใช้การ์ดอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะ คือถ้าอยากจะเล่นง่ายๆนะครับ ใช้ deck พวก Infinite Truck ในการยัดไส้ก็ได้ มันจะมีตัวลิงก์หรือว่าตัวบางตัวที่สามารถยัดไส้ได้พวกการ์ดเวทนะ หรือว่าเป็น combo ของ Exodia ก็ได้นะครับ สเปรย์บอร์ดรัวๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้ ถ้าอยากจะ play safe นะครับกำหนดหน้าแต้ม Dash Six การ์ดกับดักต่อเนื่องของสาย Dice ก็ไป combo กับพวกสาย Dice นะครับ Musical Sumo Dice Game ก็เป็นหนึ่งตัวที่ต้องเล่นกับ Dash Six ถ้าอยากเอา play safe นี่ก็คืออันดับที่ 10 นะครับ Musical Sumo Dice Game อันดับที่ 9 Flying Elephants นะครับ เป็นช้างบิน ตรงตามชื่อเลยช้างบินนะฮะเป็นการ์ดของเพกาซัสนะตัวนี้ turn ละครั้งเนี่ยของอีกฝ่าย ถ้าตัวมันถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดหรือว่ากำลังถูกทำลายเนี่ย ตัวมันจะไม่ถูกทำลายนะครับนี่คือเอฟเฟกแรกของมันนะครับ แล้วก็ใน turn ละครั้งอีกเช่นกันนะครับในช่วง end phase ถ้าเอฟเฟกแรกทำงานนะครับก็คือไม่ถูกทำลายเนี่ย ใน turn ถัดไปของเรา ถ้าตัวมันตีโดยตรงสำเร็จเนี่ยสร้าง damage ให้อีกฝ่ายได้ เราจะชนะการ duel นี้ทันทีนะครับ นี่คือเอฟเฟกของ Flying Elephant นะฮะเป็น monster ตัวหนึ่งนะครับที่protect การถูกทำลายให้กับตัวเองได้ ถ้าเกิดมันจะถูกทำลายรอบแรกนะครั้งแรกเนี่ยจะถูกทำลายเนี่ยก็จะไม่ถูกทำลายนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกที่ 2 เกิด คือเราสามารถใช้พวกการ์ดทำลายอ่ะไอพวกการ์ดอะไรก็ได้ทำลาย ใช้การ์ดเราก็ได้นะทำลายใน turn อีกฝ่ายนะครับเอฟเฟกมันก็จะเกิดเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้ระบุว่าต้องใช้การ์ดอีกฝ่ายทำลายเท่านั้นไง แล้วก็รอ turn ถัดไปของเรานะครับเอฟเฟกตีโดยตรงมันก็จะเกิดนะครับ คือต้องตีโดยตรงด้วยนะ คือถ้าตีแบบถ้าอีกฝ่ายมี monster อยู่เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกัน คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวนี้ตีโดยตรงให้ได้ แล้วก็เกิดการ take damage ด้วยเอฟเฟกก็จะเกิดชนะการ duel นี้ทันทีนะนี่คืออันดับที่ 9 Flying Elephant อันดับที่ 8 The Creator God of Light Hoakti นี่คือเทพผู้สร้างโฮอักตี้แห่งโลกยูกิเลยนะครับ แล้วก็เป็น monster เทพตัวแรกเลยด้วย ที่มีเอฟเฟกต์ชนะเกมทันทีโดยที่ไม่ต้อง life point เป็น0นะครับ นี่คือเทพโฮอักตี้ที่สูงที่สุดแล้ว ในบรรดาเทพทั้งหมดนะ แล้วก็โผล่มาในอนิเมะด้วย คือยูกิใช้ครั้งเดียวก็คือจบเกมเลย อีกฝ่ายน่าจะสู้กับโซกมั้ง น่าจะสู้กับโซกนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับโฮอักตี้นะ เอฟเฟกของโฮอักตี้นะครับคือง่ายๆสั้นๆ เรียกจากการสังเวยเทพ 3 ตัว ก็คือโอบิลิกโอซิลิสแล้วก็ลา 3 ตัวบนสนาม ลงมาปุ๊บชนะเกมทันที นี่คือเอฟเฟกของโฮอักตี้นะครับง่ายๆแค่นี้แหละ แต่ที่มันไม่ง่ายเนี่ยก็คือการเรียก 3 เทพลงมาบนสนามได้นะครับแต่ก่อนนี่คือน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือเป็นไปยากมาก ต้องเล่น deck ที่มัน combo สเปรย์พวก 1 ดาวพวก 3 ดาวหรือว่าไอ้พวก monster ง่ายๆเนี่ยลงมา แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยมันจะมี God Slime ที่ late game เนี่ยอัญเชิญได้อยู่ 3 เทพนะ หรือว่าเป็น deck ของวัยรุ่นเคลียร์ไมล์ก็ได้นะครับที่อัญเชิญได้แล้วก็มีพวกนูเมลอนที่อัญเชิญได้ แต่ก็ต้องรออยู่ดีแหละ <laughs> นะฮะเอานูเมลอน combo กับ deck God Slime เนี่ยก็น่าจะได้อยู่สมัยนี้นะแต่สมัยก่อนเนี่ยยากมากนะครับในการอัญเชิญ 3 เทพลงมาได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้อง late game ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนหรือว่าไม่ใช่ทุกตาที่จะสเปรย์3เทพลงมา 3 ตัวใน turn แรกได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวของเทพโฮอักตี้เนี่ยผมจะจัดให้ตัวนางอยู่อันดับที่ 8 ตัวของนางเนี่ยเรียกง่าย แต่ว่าการที่จะเรียก 3 เทพลงมาเนี่ยเรียกยากมากนะครับอันดับที่ 8 หรือว่าเทพสูงสุดโฮอักตี้อันดับที่ 7 Number Chaos 88 Gimmick Puppet Disaster Leo หรือว่าภัยพิบัติเลโอนะฮะเป็นร่างแปลงของ Number 88 Leo ร่างแรกนะครับก็เป็นการ์ดของโฟรนะการ์ดของโฟรก็เป็นเพื่อนซีของชาร์กนะครับในภาคเซลนะเป็นหนึ่งใน monster ที่ดีไซน์เท่นะครับเป็นสิงโตที่อยู่บนลูกกลมๆอ่ะเป็นโลกไหม คือเป็นดีไซน์ที่เท่นะผมชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับดีไซน์ร่างแรกเนี่ยผมชอบร่างแรกมากกว่านะครับที่เป็นร่างเลโอร่าง Number 88 ร่างแรกมากกว่า แล้วก็ร่างแรกก็คือเลโอเนี่ยจะเอฟเฟกต์คล้ายๆกันด้วยก็คือชนะเกมทันทีแต่ไหนๆก็มีร่าง2แหละผมก็พูดถึงร่าง2แล้วกัน เกิดจากการใช้ monster 9 ดาว 4 ตัวในการ Xyz ซึ่งแม่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจะอัญเชิญง่ายๆเนี่ยก็คือเปลี่ยนร่างจากเลโอร่างแรกก็ได้นะครับโดยการใช้ rank up magic ก็ได้นะครับในการแปลงร่างนะตัวมันจะไม่ถูกเล็งเป้าจากเอฟเฟกของการ์ดทั้ง2ฝ่ายเลย แล้วก็ turn ละครั้งเนี่ยถอด Xyz 1ใบ take damage อีกฝ่าย 1,000 แล้วก็ในช่วง end phase ถ้าอีกฝ่ายมี life point เท่ากับหรือน้อยกว่า 2,000 และตัวนี้ไม่มีวัตถุดิบเหลืออยู่เลย จะชนะ duel นี้ทันทีนะครับ นี่คือเอฟเฟกของ Leo Disaster Leo คือถ้ามองจากเอฟเฟกเนี่ย มันยากไหมในการเล่น ผมว่ามันก็ยากอยู่นะ แต่ในช่วง late game เรามีการ์ดสายลด life point นะครับ ยิง damage อีกฝ่ายเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ทำยังไงก็ได้นะครับให้วัตถุดิบของเลโอเนี่ยมันหายไป จะใช้จากร่างแรกก็ได้นะครับ คือใช้ร่างแรกไปก่อนนะครับพอแบบวัตถุดิบใกล้หมดแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นร่าง 2 แล้วก็ใช้ประมาณ turn 2 turn ก็หมดแล้ว น่าจะหมดนะ turn 2 turn เนี่ย แล้วก็หาทางทำให้ life point อีกฝ่ายน้อยกว่า 2,000 แล้วก็จะชนะ duel นี้ทันทีนะครับ นี่ก็คืออันดับที่ 7 Number Chaos 88 Gimmick Puppet Disaster Leo อันดับที่ 6 Ghost Trick Angel of Mischief นี่คือแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยแห่ง Ghostrick เนี่ยคือดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นโลลินะครับดูจากดีไซน์แล้วเป็นโลลิแน่นอนนะเกิดจากการใช้ monster 4 ดาว 2 ตัว Exceed หรือว่าเอาตัวน้องไปทับ Exceed Ghostrick ตัวอื่นได้ยกเว้นตัวน้องเอง อัญเชิญยากไหมเนี่ยมันก็ง่ายนะครับอัญเชิญง่าย แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยไปทับดีกว่านะเพราะจะได้วัตถุดิบ Exceed ของตัวอื่นมาด้วยเอฟเฟกคือเมื่อมีวัตถุดิบ Exceed 10 ใบหรือมากกว่า จะชนะ duel นี้ทันที turn ละครั้งนะครับถอด Exceed 1 ตัวนะครับถอดวัตถุดิบ 1 ใบ เอาการ์ดเวทกับดักติดชื่อ Ghostrick จากใน deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ turn ละครั้งอีกเช่นกันเอาการ์ด Ghostrick 1 ใบ ยัดไส้ได้ นี่คือเอฟเฟกของแม่สาวน้อย Ghostrick Angel of Mischief นะครับเป็นตัว Exceed อีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะ ขอแค่มีไส้เกิน 10 ใบก็ได้แล้ว ถ้าจะเล่นแบบ basic basic เลยก็คือใช้ Ghostrick ยัดทุก turn นะครับ 10 ครั้ง แต่ถ้าจะเล่นแบบ advance หน่อย ก็ใช้พวกที่สามารถโอนวัตถุดิบ Exceed เนี่ยไปที่น้องได้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเล่น combo พวกยัดไส้ก็ได้นะครับ ยัดไส้ก็จะมีพวกโฮปใช่ไหมยัดไส้ได้นะครับ มีโฮปมีบาซูที่มันโดนแบนอยู่ตอนนี้ไอ้นั่นน่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเกม Master Duel โดนแบนไปแล้วตัวนั้นนะตัวนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ยัดไส้ได้ แล้วก็ combo นะครับ พอใช้โฮปเนี่ยพวกสายยูโทเปียสำเร็จเนี่ยก็ใช้ Rank Up Magic นะครับเพื่อแปลงร่างเป็น Ghostrick แล้วก็เอาตัวน้องเนี่ยมาทับ มันก็จะเป็นวัตถุดิบ Exceed 10 ใบแล้ว คือ combo มันง่ายไหมมันก็ง่ายอยู่นะเออมันก็ง่ายอยู่ แต่อาจจะโดนขัดตอนช่วงที่ลำเล่นโฮปเนี่ยอาจจะโดนขัดอยู่ แต่ถ้าลงมาได้เกินโฮปไปแล้วเนี่ย เราก็ใช้ Rank Up Magic กลายเป็น Ghostrick ตัวอื่น แล้วก็ตัวน้องมาทับมันก็ชนะ duel แบบ GG นะฮะนี่คืออันดับที่ 6 Ghostrick Angel of Mischief อันดับที่ 5 เทพงูอสรพิษเวนโนมิเนกาหรือว่านากานะเทพเวนอมนากา ตัวนี้คือมันจะมีคู่ขาของนางอยู่นะครับ <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวที่ชื่อว่าเวนอมินันใช่ไหมหรือเมนอมีสักอย่างอ่ะที่มันเป็นตัวผู้อ่ะ <laughs> นี่เป็นตัวเมียนะครับเป็น deck พ่องูแม่งูนะ deck นี้เป็น ace card ของ Professor Viper นะครับในภาค GX นะตัวนี้ คนไหนที่จะเล่น deck แม่งูตัวนี้นะครับต้องใส่การ์ดเวนโนมินอนแล้วก็ Light of the Snake Entity ด้วยนะก็เป็นการ์ดที่อัญเชิญตัวของเวนโนมิเนกามาเอฟเฟกของตัวนางนะครับลงแบบปกติไม่ได้ต้องเรียกด้วยกับดักที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ Light of the Snake Deity แล้วก็ตัวของพ่องูถูกทำลายไปด้วยนะครับก็คือเวนโนมินันถูกทำลายไปด้วยนะครับหรือเอฟเฟกของตัวมันเท่านั้น ตัวของนางจะได้รับ Attack 500 นะครับต่อ monster เผ่าเลื้อยคลาน 1 ตัวในสุสานแล้วก็ไม่รับผลจากเวทกับดัก แล้วก็เอฟเฟกของการ์ดที่ถูกเล็งเป้ามาที่การ์ดใบนี้ด้วยนะครับก็คือไม่รับผลอะไรเลยเนี่ยเล็งเป้าก็ไม่ได้นะฮะไม่รับผลด้วย จากของเราแล้วก็อีกฝ่ายด้วยนะ เมื่อมันถูกทำลายจากการต่อสู้ตกสุสาน จะรีมูฟเผ่าเลื้อยคลาน1ตัว อัญเชิญแบบพิเศษกลับมาได้ และถ้าเมื่อมันเนี่ยสร้างความเสียหายจากการต่อสู้ได้ วาง counter Hyper Venom 1เม็ดถ้าครบ 3 เม็ดเมื่อไหร่ ชนะ duel นี้ทันทีนะเงื่อนไขของมันก็แค่สร้างความเสียหาย ก็จะวางเคาน์เตอร์ 1 เม็ดสร้างความเสียหาย 3 ครั้งชนะ duel นี่คือเอฟเฟกต์ของแม่งูตัวนี้นะครับปัจจุบันก็ใช้ combo กับพวก deck Abyss ได้สัตว์เลื้อยคลานแต่ก่อนเนี่ยก็เล่นคู่กับ deck พวกสัตว์เลื้อยคลานตัวของนางเองนั่นแหละนะครับที่เป็น deck ของตัวเองเลยนะเพราะแต่ก่อนมันมีไง deck GX อะ deck ตัวเองอะ deck พวกเผ่าเลื้อยคลานอะนะครับเล่นได้เหมือนกัน เป็นดีไซน์ที่ผมชอบนะครับแต่ก่อนนี้ผมชอบอยู่ แล้วก็เป็น monster ไม่กี่ตัวมั้งที่ลงมาปุ๊บ แล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์ชนะเกมโดยที่ไม่ต้อง life point เป็น0เนี่ยก็จะมีเจ๊คนนี้นี่แหละนะครับที่ทำได้นะครับสมัยก่อนนะสมัยนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเล่น combo กับพวกสัตว์เลื้อยคลานอันดับที่ 4 Creator of Miracles เป็นการ์ดของสาย Hope นะครับสายพระเอกนะฮะเป็น deck Hope นี่แหละ <laughs> คือเอฟเฟกของมันเนี่ย คือเป็น monster 4 ดาวโจมตี1,800นะครับ ถือว่าเยอะไหมมันก็โอเคนะครับใน monster 4 ดาวคือลงมาได้ไง เอฟเฟกของมันเนี่ยค่อนข้างแปลกนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นตัวมันเอฟเฟกของ Creator of Miracle เนี่ย เมื่อเราตะโกน s e l f r i l ก็คือต้องตะโกน ถ้าเราพูดว่า s e l f i l ไม่ได้นะครับ ต้อง s e l f i l นะครับนี่นี่อันนี้คือตะโกนนะฮะ ตะโกนเพื่ออะไรนะครับเอฟเฟกมันตะโกนเพื่ออะไรนะฮะคือถ้าเล่นใน Master Duel เนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราตะโกนไม่ได้ <laughs> ต้องเล่นแบบเป็นการ์ดจริงๆนะแล้วเลือก Number Chaos 39 บนสนาม 1 ตัว ใน turn นี้มันจะโจมตีผู้เล่นโดยตรงได้ และถ้าใน turn นี้เราใช้เอฟเฟกต์การ์ดก่อนหน้านี้ก็คือ Creator of Hope แล้วก็ Winning Formula ก่อนหน้านี้ด้วย จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือถ้าตีแล้วเกิด damage เนี่ย จากการต่อสู้เราจะชนะ duel นี้ทันที นี่คือเอฟเฟกต์ของ Creator of Miracle นะครับเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้นะเป็นอันดับที่ 4 ด้วยผมชอบดีไซน์ของมันนะครับ ที่แบบเหมือนใส่เกราะเหมือนพระเอกใส่เกราะ <laughs> แล้วก็เป็นการ์ดหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นด้วยนะครับ นี่คือเพิ่งมาเห็นตอนทำจัดอันดับนี้แหละ ก็หาข้อมูลตัวที่มันชนะ duel นี้ได้ ก็มาเจอตัวนี้แหละนะครับ search ปุ๊บเจอ เจอปุ๊บก็ลองอ่านเอฟเฟกต์เออมันแปลกดีนะ แล้วผมก็จัดอันดับให้ตัวของมันเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ด้วยเพราะว่ามันแปลกดีตัวของ Creator of Miracle เนี่ย <laughs> แล้วก็ตะโกนด้วยนะครับในการใช้ <laughs> ตะโกนทำไมวะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมว่ามันน่าจะได้อยู่ ก็คือการขายแว่น Ophtus นั่นเองนะครับ คนไหนที่อยากได้แว่นกรองแสงดีๆมาใส่เนี่ย แล้วแบบมองตัวนี้แล้วคือแสบตามากๆ เพราะว่ามันมีแสงสีฟ้านะ ก็ขอแนะนำแว่นกรองแสงดีๆที่มีคุณภาพที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ กับแว่นกรองแสง Ophtus Ophtus แว่นกรองแสงคุณภาพดีถ้าใครที่อยากจะบอกลาแสงสีฟ้าแล้วไม่อยากจะตาบอดเนี่ย วัสดุที่ใช้ทำจาก Exalted Stainless Steel สุดแข็งโป๊กที่สุดบนโลกใบนี้ และตอนนี้ทาง Ophtus เขาขยายสาขาต้อนรับคริสต์มาสด้วยที่กำลังจะถึงในเร็วๆนี้นะกับ 3 สาขาที่จะเปิดบน BTS ทุกคน ก็คือศาลาแดงอโศกแล้วก็หมอชิตนะครับ มีแว่นให้ลองทุกแบบวัดสายตากันตรงนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพิเศษเฉพาะ BTS นะครับ จะมีเครื่องสแกนใบหน้าด้วยระบบ AI ด้วยเรียกได้ว่าโคตรล้ำ แล้วก็ที่สำคัญเลย ขาดไม่ได้ คนไหนที่จะไปเนี่ยอย่าลืม แจ้งว่ามาจากช่องหมีน้อยนะครับ โดยการใส่โค้ดหมีน้อยลดทันที 100 บาทนะ ก็ไปสั่งจองแล้วก็ไปวัดสายตากันนะครับ ไปตัดแว่นตัดเลนส์กันได้แล้วที่ OPHTUS อันดับที่ 3 Exodia Master of the Guard เป็นการ์ด Exodia อีกหนึ่งใบ ที่ความเท่นี่คือเท่จัดคล้ายๆโซกเลยนะ ดูจากสีตัวสีดำนะครับ เป็นตัว monster 10 ดาวพลังอะไรเอ่ยนะ ตัวนี้ ลงแบบพิเศษไม่ได้ ต้องลงจากการสังเวย monster 5 ใบเท่านั้น เพื่อเชิญตัวมันออกมาแบบหงายเท่านั้นด้วย monster 5 ใบก็คือตัวไหนก็ได้นะครับที่เป็น monster 5 ใบในสนามนะ ตัวมันจะมีโจมตีป้องกันเท่ากับผลรวมของ monster พวกนั้นนะครับที่ใช้สังเวย เมื่อมันต่อสู้กับ monster ธาตุมืดแล้วเป็นเผ่าปีศาจแล้วก็ทำลายใบนั้นได้เนี่ย เราจะชนะ duel นี้ทันที นี่คือเอฟเฟกของ Exodia Master of the Guard คือถ้าเราเล่นการ์ดจริงเนี่ย อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเจอ monster ธาตุมืดเผ่าปีศาจทุก turn หรือว่าทุกตาก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีอยู่ combo ที่ทำได้นะครับ การ combo อัญเชิญออกมาเนี่ย ก็ใช้พวก deck Danger ก็ได้สเปรย์รัวๆ หรือว่าเล่น deck วัยรุ่นเคลียร์ไมล์ Stardust Dragon ก็ได้ ใส่พวก Junk Speeder ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลงมาได้ และถ้าอยากให้อีกฝ่ายเนี่ยเล่นธาตุมืด แล้วก็เป็นเผ่าปีศาจทุกครั้งที่เจอ ก็คือต้องใส่การ์ดไคจู Radiant ไป ที่สังเวย monster อีกฝ่ายลงแบบพิเศษอ่ะ พวกสายไคจูอ่ะ อย่าง Radiant ก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเป็นธาตุมืดปีศาจด้วย หรือว่าใช้การ์ดพวกเปลี่ยนธาตุเปลี่ยนเผ่าก็ได้ แล้วก็ใช้การ์ดเอฟเฟกต์สลับ monster ของเราก็ได้เหมือนกัน แต่ที่ง่ายๆที่สุดเนี่ยผมว่าใช้ไคจู Radiant นั่นแหละง่ายสุดแหละนะ แล้วก็ใช้ Exodia ตัวเนี้ยตีไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ชนะ duel ทันทีเลย <laughs> จบเกมนะ แถมพลังโจมตีของตัวมันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ากากๆนะครับ ถ้าเราลำแบบลำดีๆเนี่ย คือมันใช้ 5 ตัวสังเวยใช่ไหมเอาโจมตี 5 ตัวไปเป็นโจมตีของตัวมันเองเนี่ยโหสูงมากนะครับ แค่ 3 ตัวก็สูงแล้วนะครับ ต่อให้เป็น monster กี้กี้3ตัวอ่ะ1,000 3ตัวเงี้ย3,000และ 5 ตัว 5,000 นี่คืออย่างต่ำแล้ว monster สมัยเนี้ยสเปรย์มาอย่างต่ำก็น่าจะเกิน1,000แล้วนะครับ ถ้าจะเล่นแบบ combo สเปรย์บอร์ดนะ ตัวเนี้ยต่อให้ไม่ชนะ duel เนี่ยก็ตีตายได้เหมือนกันนะครับ นี่คือเอฟเฟกของ Exodia Master of the Guard นะครับ อันดับที่ 3 เลย อยู่ใน top 3 เลยนะ ตัวนี้ผมชอบมากนะ อันดับที่ 2 Number IC 1000 1000 Numeronus Numeronia นี่คือความเท่นะครับของสาย Numeron นะตัวนี้เลย ผมอวยจัดๆนะ เพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วว่าตัวนี้ผมชอบมากๆของ deck Numeron นะเป็น last boss ตัวสุดท้ายเนี่ยภาคเซลด้วยนะ ดอนเทลซันเป็นคนใช้นะครับ คนใช้ก็เท่ แล้วก็มี attack สูงถึง 100,000 เลยนะครับ ใน turn อีกฝ่ายโคตรเยอะนะ 100,000 นี่เยอะมากนะ attack ตัวแรกเลยมั้งที่มีแบบมีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังตัวเองถึง 100,000 ได้ คือน่าจะเป็นตัวมันเนี่ยตัวแรกนะครับในโลกยูกินะ เพราะว่าที่เคยเจอเนี่ยก็น่าจะมี 10,000นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะเกินนี้ แต่ตัวมันเนี่ยคือแว็บหนึ่งอะแว็บแรกอะ100,000เลยนะครับใน turn อีกฝ่ายเกิดจากการใช้ monster 13 ดาว 5 ตัว คือแม่งไม่มีอยู่แล้วนะครับเอฟเฟกข้างบนก็ไม่ต้องไปนับมันละกัน <laughs> แต่ว่ามันจะมีการอัญเชิญแบบพิเศษของตัวมันได้ โดยเกิดจากการใช้ตัวของ Number Chaos 1000 Numeronus คือถ้า Chaos 1000 Numeronus ถูกทำลายจากผลของการ์ดอีกฝ่าย ก็จะอัญเชิญตัวนี้ลงมาแบบพิเศษได้เลยนะครับ ตัวมันจะมี base Attack กับ Defense 100,000ใน turn อีกฝ่ายเท่านั้น แล้ว monster อีกฝ่ายต้องตีมาที่ตัวมันเท่านั้นด้วยเป็นเอฟเฟกต์ taunt นะ ถอดวัตถุดิบ Exceed taunt คืออะไรเออลืมบอก taunt คืออะไร taunt ก็คือยั่วยุ ในภาษาแบบพวกเกม RPG ก็คือต้องตีมาที่ตูเท่านั้นนะครับ นี่คือเอฟเฟกต์ของมัน ถอดวัตถุดิบ Exceed 1ใบ ยกเลิกการโจมตีได้ด้วยนะ <laughs> ก็คือ taunt ไม่พอยัง negate หรือว่ายกเลิกการโจมตีได้ด้วย แล้วก็ฟื้น life point ตาม attack ของตัวที่โจมตีมา ยังไม่หมดนะครับ <laughs> ยังไม่หมดเอฟเฟกต์โคตรยาว เมื่อจบ turn อีกฝ่ายเนี่ย หากตัวมันไม่ได้ต่อสู้ใน turn นี้ ก็คือจากเอฟเฟกต์ถอดของมันนั่นแหละ แล้วก็ยกเลิกการโจมตีนะ หรือว่าอีกฝ่ายไม่กล้าโจมตีเนี่ย attack เป็นแสนเนี่ย เราจะชนะ duel นี้ทันที นี่คือเอฟเฟกต์ทั้งหมดแล้วนะครับของ Numeronus Lumenonia นะคือโกงไหม <laughs> คือโกงไหม แล้วรู้สึกว่าจะเป็น monster rank 13 ตัวเดียวบนโลกใบนี้ด้วยมั้ง ที่การ์ดจริงหรือว่าในเกมเนี่ยมีก็คือไอ้นี่แหละ deck นูเมรอนเนี่ยเล่นง่ายนะครับ deck นูเมรอนเล่นง่าย คือแค่เวท field แล้วก็สเปรย์ไอสี่ตัวชาวแก๊งลงมาก็เล่นง่ายแล้ว ถ้าอยากจะเชิญไอซี thousand ลงมาได้เนี่ย ก็คือต้องอัญเชิญสัญญาลงมาก่อน สัญญาก็คือเกิดจากการใช้ Exceed ของไอ้ number 1ในการเปลี่ยนเป็นสัญญา พอเปลี่ยนเป็นสัญญาเนี่ยสัญญาต้อง move ออกจากเกมลงมาแบบพิเศษใน turn หน้านะครับพอใน turn หน้าเอาการ์ดแล้วก็ได้ทำลายสัญญาทิ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเวท field เอาเวท field เก่าลงสุสานนะเพราะว่าเอฟเฟกของมันก็คือต้องมีเวท field ในสุสาน1ใบด้วย แล้วก็ใช้การ์ดเรียก Chaos 1000 Numeronus ลงมา จากเวท field ก็ได้ เพราะว่าเวท field มันเอานูเมรอนจากใน deck ลงสุสานแล้วก็ใช้เอฟเฟกได้ใช่ไหมพอ Chaos Thousand ลงมาปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยต้องมาวัดแล้วนะครับว่าอีกฝ่ายจะใช้การ์ดทำลายมันหรือเปล่า ตัวมันก็มีพลังโจมตี 10,000 ด้วยนะ คือตีไปก็แตกเหมือนกันนะครับ ถอด Exceed ทำลายทิ้งได้ 1 ใบด้วย แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายทำลายมันปุ๊บเนี่ย โอ้โห ทีนี้เนี่ย100,000ลงมาแล้วนะครับ ก็บันเทิงแน่นอน <laughs> ถ้าอีกฝ่ายไม่มีการ์ดทำลายอีกใบหนึ่งเนี่ยบันเทิงแน่นอน แต่ว่าถ้ามีการ์ดทำลายอีก1ใบ ตัวนี้ก็คือชิบหายเลย <laughs> ก็คือปิว เพราะว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ negate หรือว่าไม่มีเอฟเฟกต์ protect ตัวเองไงตัวเนี้ย ก็คือเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าอีกฝ่ายมีการ์ดทำลายอีกก็ปิว <laughs> นะ แต่ความเท่นี่คือให้ล้านเลยตัวนี้นะครับนูเมโลนัสนูเมโลเนีย แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่มี attack สูงมากนะครับ100,000 แถมชนะ duel ก็ง่ายมากด้วย ถ้าอีกฝ่ายไม่มีการ์ดทำลาย ก็น่าจะการันตีชนะแน่นอนนะใน turn หน้า เราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ คนไหนทายถูกหรือเปล่านะว่าอันดับที่ 1 เนี่ยคือใครหรือว่าคือการ์ด monster ตัวไหน ที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ใช้ง่ายมากที่สุดแล้วในทั้งหมดเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยเล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับขอแค่เรามีการ์ดมันก็พอแล้ว อันดับที่ 1 ของเราในวันนี้ Exodia the Forbidden One <laughs> หรือว่า Exodia ผู้ถูกปิดผนึก ก็คือ Exodia ที่เรารู้จักที่เราเคยเล่นกันง่ายๆนั่นแหละนะครับ ที่สะสมแขนขาหัวครบ 5 ใบชนะ duel นี้ทันทีนะครับ นี่คือการ์ดที่เราคุ้นเคยนะเล่นง่ายสุดแล้วนะครับ เล่น combo กับ deck อะไรก็ได้ ที่เน้นจั่ว คือ deck อะไรก็ได้เลยนะครับในเกมนี้ที่เน้นจั่ว ในโลกยูกิเนี่ยเน้นจั่วรัวๆก็ได้แล้วเอฟเฟกของมันก็คือส่วนหัวที่จะทำให้เอฟเฟกต์เนี้ยทำงานก็คือส่วนหัวนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นๆนะพวกแขนขาเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์นะเป็น monster ปกติ แต่ว่าส่วนหัวของมันเนี่ยเป็น monster effect แค่เราสะสมแขนซ้ายขวาขาซ้ายขวาแล้วก็หัวเนี่ยไม่มีไข่นะ <laughs> เผื่อบางคนมันเชื่อไง คือมันเชื่อที่ผมแกงมันทุกคลิปอะไอเอ็กโซเดียว่ามันมีไข่สองฟองมันไม่มีนะครับ <laughs> ไอ้นั่นมันไข่ลานะ เผื่อบางคนเชื่อไปแล้ว <laughs> มันไม่ใช่นะ ก็จะชนะ duel นี้ทันทีนะครับ นี่คือเอฟเฟกของ Exodia the Forbidden One เป็นการ์ดของคุณปู่ของยูกิเลยนะครับ นี่คือ monster ตัวแรกนะครับ ที่เป็น monster เป้งๆเนี่ยที่ทำให้ไคบะหน้าจีนนะครับ <laughs> โผล่มาในตอนแรกนะครับของซีรีส์ยูกิที่มันรีเมคใหม่อะนะที่มันแบบเปลี่ยนดีไซน์ใหม่อะนะเพราะว่าในซีรีส์ภาคแรกเนี่ยของยูกิจะเป็นแบบ dark dark หน่อยใช่ไหมเออเป็นภาพการ์ตูนการ์ตูนหน่อยที่แบบสีๆที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไคบะผมเขียวอะจำได้นะครับ เหมือนกับว่ากลางๆเรื่องเนี่ยมันจะเปลี่ยนพล็อตเรื่องใหม่นะครับให้มันจริงจังมากขึ้นก็คือเป็นซีรีส์ภาคแรกในปัจจุบันนี่แหละ นี่แหละ ตัวของ Exodia the Forbidden One นี่แหละยูกินี่คือเป็นคนใช้นะครับเป็นคนตบไคบะหน้าจีนนะฮะการที่จะแก้ทาง Exodia ได้เนี่ย มีอยู่วิธีเดียวนะครับในอนิเมะนี่คือเขาเคลมไปแล้วว่าวิธีนี้ใช้ได้ ต้องถามฮางะนะครับ โยนลงน้ำ
ยูกิคุง ฉันคิดหาวิธีที่จะสู้กับการ์ดนี่มาตลอดเลย ก็คือทำแบบนี้ไงล่ะ
โยนลงน้ำนะครับคางะโยนลงน้ำมาแล้วนะครับ แก้ทางได้นะครับการ์ดเปียกเลยเผลอๆการ์ดขาดด้วย <laughs> ของจริงคางะ นี่คืออันดับที่ 1 Forbidden นะครับ One Exodia ผู้ถูกปิดผนึก นี่คือทั้ง 10 อันดับการ์ด monster ชนะ duel นี้ทันทีโดยที่ไม่ต้อง life point เป็น0นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะทั้ง 10 ตัวนี้ ที่จริงมันก็จะมีอีกบางตัวที่ยังไม่ได้พูดในคลิปนี้ก็มีพวก Exodia นั่นแหละนะเป็นตระกูล Exodia ที่ใช้ได้ แต่ว่าทั้ง 10 อันดับเนี้ยคือผมชอบไงผมเลยมาพูดในคลิปนี้นะเป็นอันดับที่ผมจัดคนเดียวนะคนเดียวนะไม่ได้ดูคลิปหรือว่าไม่ได้มีคนมาช่วยจัดนะครับนี่คือ 10 อันดับที่ผมจัดคนเดียวนะก็ประมาณนี้แหละผมก็จะกระจายพวกการ์ดไปด้วยนะจะมีพวก Exceed ด้วยนะมีเอฟเฟกด้วยหรือว่ามีพวก Exodia ด้วยนะครับก็จะมาปนๆในคลิปนี้แหละคนไหนที่มีตัวไหนเนี่ยแล้วผมไม่ได้พูดในคลิปนี้เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่จริงผมก็รู้แล้วแหละว่ามีตัวไหนที่ผมไม่ได้พูด <laughs> นะแต่ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันดูนะครับหรือว่ามีการ์ดใบไหนที่ใช้ได้เนี่ยเวทกับดักก็ได้นะเผื่อผมจะไปทำอีกคอนเทนต์หนึ่งนะเป็นเวทกับดักเพราะว่านี่คือคอนเทนต์ของ monster นะครับผมจะแยกๆแล้วกันระหว่างเวทกับดักกับ monster แต่เวทกับดักผมก็พอรู้อยู่ว่ามีใบไหนที่ใช้ได้อ่ะโอเควันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไหนเป็นคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยส่วนในนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel หรือว่าซีรีส์ของยูกิ10 อันดับหรือว่าเกมไหนก็รอติดตามกันเกม7บาปก็ไว้ค่อยเล่นนะฮะสวัสดีผม